ดาวเคราะห์ที่ลอยอยู่นอกระบบสุริยะดวงหนึ่งกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วและดูดกลืนสารรอบตัวมันในอัตราที่น่าตกใจถึง 6,000 ล้านตันต่อวินาที นักดาราศาสตร์พบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าจูปิเตอร์ถึง 5-10 เท่า และตั้งอยู่ห่างจากโลกถึง 620 ปีแสง ซึ่งข้อมูลล่าสุดเผยให้เห็นว่ามันกำลังดูดซับก๊าซและฝุ่นอย่างรวดเร็วอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในดาวเคราะห์อื่นๆในเอกภพ ทั้งยังเป็นดาวเคราะห์ที่มีพฤติกรรมการเติบโตที่ไม่เหมือนใคร เพราะมันไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์เหมือนดาวเคราะห์ทั่วไปแต่กลับดูดกลืนมวลสารจากแหล่งที่ อยู่รอบๆตนเองสิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้น่าตื่นเต้นคือการขยายตัวอย่างรวดเร็วของดาวเคราะห์ดวงนี้ ถือเป็นการเติบโตที่เร็วที่สุดที่เคยพบจากการศึกษาดาวเคราะห์ที่ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ซึ่งอาจช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจถึงต้นกำเนิดของดาวเคราะห์ที่ลอยอยู่นอกระบบสุริยะได้ดียิ่งขึ้น นักวิจัยจากหอดูดาวปาแลโมในอิตาลีได้ทำการศึกษาดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าฉา1170-7626 ในกลุ่มดาวเคอร์มิเลียนทางซีกโลกใต้ ซึ่งพบว่าดาวเคราะห์นี้ดูดซับมวลสารจากแหล่งรอบตัวมันในอัตราเร็วกว่าที่เคยคาดการเอาไว้ถึง 8 เท่าทำให้มันเป็นดาวเคราะห์ที่โตขึ้นอย่างรวดเร็วและสร้างกระแสพลังงานในสนามแม่เหล็กของมันเองในเดือนเมษายนและพฤษภาคมนักวิจัยสังเกตเห็นการขยายตัวที่ผิดปกติของดาวเคราะห์ดวงนี้ และเมื่อเข้าสู่เดือนมิถุนายน พวกเขาพบว่ามันดูดซับสารต่างๆรวดเร็วมาก จนทำให้เกิดการขยายตัวที่น่าทึ่งนอกจากนี้จากการศึกษาข้อมูลแสงในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมทีมวิจัยพบว่าดาวเคราะห์นี้มีการดูดซับมวลสารมากขึ้นถึง 8 เท่า เมื่อเทียบกับข้อมูลก่อนหน้านี้พื้นผิวของดาวเคราะห์และก๊าซที่อยู่รอบๆก็กำลังร้อนขึ้นและสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในจุดสำคัญที่ทำให้ดาวเคราะห์นี้มีลักษณะเฉพาะคือการที่มันไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์เหมือนดาวเคราะห์ทั่วไป แต่กลับเติบโตขึ้นเองจากการดูดซับมวลสารจากแหล่งรอบตัว ซึ่งอาจช่วยให้เราเข้าใจว่าดาวเคราะห์บางดวงในเอกภพอาจไม่จำเป็นต้องมีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลางในการกำเนิดก็ได้การค้นพบนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของเราต่อวิธีการกำเนิดของดาวเคราะห์ในอนาคต หลังจากการค้นพบครั้งนี้ทีมวิจัยยังคงพยายามศึกษาและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์นี้ให้มากยิ่งขึ้นในช่วงปลายปีนี้ เพื่อหาคำตอบว่าเหตุการณ์การดูดซับพลังงานและการขยายตัวนี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน และมีผลกระทบต่อการเติบโตของดาวเคราะห์ในระยะยาวอย่างไร ซึ่งจะช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจการพัฒนาการของดาวเคราะห์ที่ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ได้ดียิ่งขึ้น